ท่านมาอยู่หนองผือนาในอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร ตามที่เขานิมนต์วิงวอน จึงสัญจรมาจำพรรษาพระเณรทราบข่าวต่างเข้ามา หวังพึ่งพา บารมีบุญพระอาจารย์ มามอบกายถวายชีวัน หวังให้ท่านอบรม ทำรื่นรมฉโลมจิตใจ หวังจะเห็นธรรมล้ำเลิศอำไพลุยน้ำข้ามป่า มา อาศัย หวัง ใบบุญพระคุณอาจารย์มัน ช่วยลบภพชาติในปัจจุบัน มรรคผลนิพพานนั้นคือแดนชัย จนท่านเองไม่อาจสามารถจะรับวาดไว้ ด้วยที่อยู่อาศัยน้องผือนานายนั้นมีจำกัด กุฏิที่วัด ไม่เพียงพอ กับพระเณรนั่นหนอ จึงต้องขออภัยพระเณรจึงได้ถอยมาแต่ยังศรัทธาท่วมท้นต่างองค์มิยอมย่อยน เวียนวนไม่ห่างไกล วันอุโบสถเมื่อใด รีบไปฟังธรรมท่านทันที ท่านเมตตา อนุเคราะห์เต็มที่ติดขัดช่วยชี้ให้รู้วิธีทางไป ตลอดญาติโยมทั้งชายหญิง ไม่ทอดทิ้ง นิ่งดูได้ไม่ทอดอาลัยคอยให้คำสอนทุกขั้นตอนตามภูมิตลอดมา ทั้งปวงถวยเทพเท วา สงเคราะห์เรื่อยมา เมตตาไม่นายแต่เทพเทวาวัดน้องผือนาใน มีไม่มากมายเหมือนเชียงใหม่เมืองเหนือ ท่านอยู่ที่ไหนได้ช่วยเหลือ คอยจุนเจือเนื้อธรรมนำช่วยชี้ ด้วยเมตตา เต็มปรีพระเนรเทนชี มากมีทั้งปวงชน ที่หนองผือมีพระมาจำพรรษากับท่านราว 20-30 องค์ซึ่งรับมากกว่านั้นไม่ได้เพราะที่พักไม่เพียงพอเหลือนอกจากนั้นก็ย้ายกันไปอยู่ไกลออกไปถึงวันประชุมอุโบสถต่างก็มารวมกันไม่ต่ำกว่า 50-60 องค์หากนอกพรรษายังมีมากกว่านี้อีกในบางครั้งเวลาท่านเทศอบรมท่านเทศแบบเด็ดเด็ดเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนปลุกใจพระให้เด็ดเดี่ยวอาถรรพ์
ในการปฏิบัติธรรม ยากก็ทน ลำบากก็ทำ ทุกข์ก็ต้องต่อสู้เพื่อกอบกู้หน้า บูชาพระศาสดา กู้พระศาสนา กู้เพศแห่งสมณะ กู้ผ้าเหลืองซึ่งเป็นเครื่องหมายของผู้ชนะมาร มีป่าช้าอยู่กับตัวกลัวอะไร สิ้นลมที่ไหน ก็ปล่อยร่างวางไว้ที่นั่น อย่าอาลัยเสียดายชีวิตยิ่งไปกว่าธรรม เราเป็นนักรบในวงปฏิบัติ หากมัวแต่หดหัวกลัวทุกข์ไม่บุกทำลายรังกิเลสให้เด็ดขาด มัวขลาดมัวเขลาเบาปัญญาไม่กล้าเข้าเผาทลายกิเลสด้วยการปฏิบัติธรรมอันเลิศล้ำและยอดยิ่ง แล้วจะรู้จะได้ความจริงมาจากไหน แม้พระพุทธเจ้าพระองค์ใดก็ตาม กว่าจะได้บรรลุธรรมก็ทรงพยายามฟันฝ่ากล้าต่อสู้หากยังไม่ได้ตรัสรู้ธรรมนำเฉลยก็อย่าหวังเลยว่าจะถอยหนีให้กิเลสน้อยใหญ่ย่ำยีเยาะเย้ยเหยียบย่ำทำลายลง
ปรากฏว่าพระทุกองค์ที่ท่านบอกให้ออกไปปฏิบัติต่างได้ทำมาเป็นเครื่องประดับใจและไม่มีองค์ใดได้รับอันตรายจากสัตว์เสือแม้แต่องค์เดียวอำนาจแห่งธรรมที่ท่านแสดงออกแต่ละครั้งในความรู้สึกของผู้ฟังทั่วๆไป ประหนึ่งโลกธาตุดับสนิท เหมือนกิเลสทุกชนิดได้ดับหายไปจากใจพระธุดงค์ บางครั้งกำลังเกิดความสงสัยวุ่นวายอยู่กับจุดใดจุดหนึ่ง ซึ่งสลับซับซ้อนเหลือที่จะแก้ให้ตกไปได้โดยลำพังสติปัญญาของตัวเอง พอท่านอธิบายไปถึงจุดนั้นๆ ปรากฏเหมือนท่านเข้าไปทำลายความสงสัยของตน และผ่านไปได้ในขณะนั้นอย่างทะลุปรุโปร่ง แบบไม่มีที่ขัดข้องต้องติใดๆเลย ปรากฏเป็นความซาบซึ้งใจและอัศจรรย์อย่างบอกไม่ถูก